สวัสดีค่ะ ปาดุดีดุเจนาวาอกตะตะปะปะนะนออบิปี นานางบิยาตาตาอา กำดีเจ เนยาเยียอาน เยีย กา ดิน เนเยียมือคัน แล้วเยียตาม ตาม
ถาม
น้ำ เนิน เยีย ยี อา ยีมือ เยีย วายาได
ตอบ
ตอ
การกิน
ดาดิน
และ
และ
เลือกซื้อไข่
นะมือคัน ตอเยียยี
อ่าน
อาเป็นเยีย
ราว
นาว
เกี่ยวกับ
นอดะอาได
ตอบ
ตอ
ประโยชน์
ดาโล คอ
ของ
กอ ยาดินคัน ยาดิน คันดุ บิดี ยา
การ
กา เย
เลือก
เย ดือคัน ตาม
ประโยชน์
นาโอคอ ยา
การ
กาดินคัน ดีอาไดบา
ตอบ
ตามอา
พลังงาน
นานานา ดีโอ
โปรตีน
โอดี
คุณภาพ
อูอาอา
สูง
โอ เน กัม อาดี
อิ่ม
ดิม
นาน
นาน ดี วีอี ยา
วิธีการ
บิวิยา
วิ
วิ
ธี
ดี
การ
ยา เย เน คัน เน
เก็บ
เด
รักษา
นาดาคันดีอาราปา
ตอบ
ดอม
ควร
วะ ยา
เลือก
เรือ คัน
เปลือก
เรือ
สะอาด
นาอา
ไม่มี
มาบี
มูลติด
เงยดิ
เปลือก
เยือง
มี
ยี
ผิวเรียบ
ยอเยีย
แข็ง
เย็น
ไม่มี
นาบี
รอยแตก
รอแด
หรือ
ยื
รอยบุบ
นอเร
ผิว
ดิง
คล้ายแป้ง
ลาแด
จับดู
ดาดู
แล้วเนียน
นอเย
ควรเก็บ
รอเย
ไข่
กาย
ใน
นาย
ตู้เย็น
โดยเย็น
ที่
ยี
อุณ
นอนะ
หภูมิ
ลาเบอ
ปกติ
บดาดิ
บน
บน
ชั้นวาง
ดาวา
ธรรมดา
ดับดาดา
หรือ
เย
ใน
นาย
ตะกร้า
ดาดา
โปร่ง
โด
อากาศ
ดาดา
ถ่ายเท
ดาเด
ได้ดี
ดาอีออปอีอา